สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาไกด์ quest คืนสู่เจ้าของ เอ้ย quest นี้นะครับผมคืนสู่เจ้าของ โดยชอบธรรมนะครับ เริ่มทำ quest กันเลยนะครับผมตรงรับ quest เนี่ยมารับตรงที่ผมเปิดคลิปข้างต้นนะครับผมอาจจะพากมั่วๆนะ เริ่ม quest กันเลยครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็เดินตามผมหรือว่าเดินตาม quest นั่นแหละติดตรงไหนก็ กอไปดูตรงนั้นนะครับผมถ้าเกิดทุกคนติดตรงไหนก็กอไปดูตรงนั้นนะ ผมจะไม่ speed คลิปนะครับผม ผมกลัวทุกคนอาจจะงง ผมอาจจะงงเองก็ได้ อันนี้เราต้องไปชั้น2นะครับผมชั้น2นะ หลังจากที่เรากดออกแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าอีกรอบครับผมแล้วก็ เลือกชั้น2แล้วก็กดไปเลยครับ อยู่ด้านขวาด้านนี้นะผมด้านซ้ายผมนะตอนด้านซ้ายของตัวละครผมนะแบบนี้เลย กด V เพื่อนำ quest ไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนมากดเริ่มตรงนี้นะผม กดส่องแสงนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตอนขั้นตอนแรกเนี่ยต้องไปหมุนวาล์วตรงนั้นก่อนนะครับถ้าเกิดกดไม่ได้เหมือนผมนะถ้าเกิดกดได้กดเลย ผมเข้ามาเปิดกล่องเฉยๆนะตรงนี้นะครับ
I'll keep this close.
ตรงนี้เนี่ยขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเลยนะครับผมมันจะมีลูกแก้วของมือละคายอยู่ตรงนี้นะลูกหนึ่ง ใครจะเก็บก็เก็บ ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผม หลังจากที่ทุกคนขึ้นมาข้างบนได้แล้วเนี่ยทุกคนวิ่งตามผมมาได้เลยนะครับผมไปข้างหน้านั่นนะ เก็บหินก้อนหนึ่งไปครับผมเพื่อมันทำลายกล่องพวกนี้นะ
I'll keep this close.
โดดลงไปข้างล่างครับ มันมีแค่ทางเดียว โดดลงไปข้างล่างครับผม ตรงนี้เนี่ยเราจะหมุนวาล์วไม่ได้นะครับผม เพราะว่าไม่มีที่หมุนวาล์วนะ เราต้องไปเก็บที่หมุนวาล์วมาก่อนนะครับ เนี่ยมันไม่มีอ่ะ มันต้องเอาวาล์วมาใส่นะครับผม วาล์วมันจะอยู่ข้างๆตรงนั้นนะผม หันขวาไปนะ มันจะมีวาล์วอยู่ตรงนั้นนะ มันจะมีไฟส่องให้ดูนะครับ ด้านซ้ายมือผมนะ วาล์วอยู่ตรงนั้นนะครับผม วิ่งๆนะ เอาวาล์วมาใส่เพื่อหมุนนะครับ เก็บเอาตรงนี้นะ เอามาใส่ตรงนี้เลย จากนั้นก็ เสร็จก็เกิดเปิดใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องไปกด เปิดใช้งานวาล์วพวกนี้นะครับผม หรือปิดไม่รู้อ่ะ ไปใช้ เอาเป็นว่าไป นั่นแหละ มาตรงนี้นะผมไปเปิดใช้งานอันแรกนะครับ เอ้ยไม่ใช่เปิดใช้งานดิซ่อมครับผม ซ่อม โทษ หลังจากที่เราซ่อมอันแรกเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนเห็นหินตัวนั้นไหม หินอะ หินอยู่ตรงนี้นะผม หินอยู่ตรงนี้ เอาหินอะไปโยนใส่กล่องตรงนั้นให้หมาป่าเดียวดายมันสนใจนะครับผม แล้วเราก็จะไปปิดวาล์ว เอ้ย ไปซ่อมวาล์ว ไอ้ที่อยู่ด้านหลังของหมาป่าตัวนี้นะ โอเค อันที่2 ต่อไปครับ อันที่3ครับผม อันที่3อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม กดซ่อมซะนะครับ อันที่4เนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม เราต้องไปเก็บหินด้านขวามือนะครับผม เพื่อมาปาใส่กล่องตรงนั้นให้หมาป่ามันสนใจ เราถึงจะไปปิดวาล์วนะครับ หลังจากเราซ่อมแซมวาล์วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็วิ่งไปตรงประตูใหญ่ครับผม อย่าให้หมาป่ามันจับได้นะครับ ถ้าเกิดมันยากเกินไปก็ ถ้าเกิดมันรีแบบนี้เราสามารถไปอีกรอบได้ครับผม ผมรีเกมเลยนะครับผม เพราะว่า <laughs> จะได้ง่าย โอเค หลังจากที่เรารีเกมหรือไม่ต้องรีก็ได้เนี่ย วิ่งไปเลยครับผม วิ่งไปตรงๆอ่ะ ให้มันเข้าประตูใหญ่อ่ะ ที่อยู่ด้านขวาตาม quest อะบอกอะ ตามเวลาที่กำหนดเลยนะ หาทางไปครับผม ตรงนั้นเลยนะครับ เราก็มาเปิดกล่องเลยครับผมได้กล่องฟรีมานะกล่องเอ้ยไม่ใช่ได้กล่องมา ได้คีย์การ์ดมาด้วยนะ เราคีย์การ์ดไปชั้น3นะครับผมตรงนี้นะ เปิดกล่องได้เลยครับผม
A reward on the road.
ไปตามที่เฟซบอกเลยนะเปิดประตูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนดูดมาแล้วยิงใส่ดอกไม้แล้วก็เก็บตรงดอกไม้มานะครับผมเพื่อมาเป็น หลังจากนั้นมายืนตรงนี้นะผมคลิกขวาค้างไว้นะให้มันบาเรียขึ้นมาแบบนี้นะครับผม หลังจากที่กระสุนใกล้จะถึงเราเนี่ยมันจะเรืองแสงวาบขึ้นนิดนึงแล้วเราค่อยปล่อยนะครับผมแล้วมันจะเป็นการสะท้อนการโจมตีด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ่านก็จะผ่านได้แบบชิวๆนะครับ ไปด้านขวานะครับ เรามาไปเรามาเปลี่ยนไปชั้น3กันเลยชั้น2 2ครึ่ง พูดผิดๆถูกๆอ่ะผมอ่ะโอ้ย ตามผมมาครับ วิ่งไปตรงๆเลยนะผมนะหันซ้ายนะ หินตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะผมเก็บมั่ว โดดลงไปตรงนี้ครับผมหลังจากที่เราโดดลงมาเนี่ยมันจะเข้า cutscene แบบนี้มันจะมีน้ำเหลืองๆหยดลงมาแบบนี้นะเหมือนท่อน้ำประปาที่บ้านนะครับผมแล้วก็เก็บหินอยู่ข้างหลังมาปาใส่ข้างบนนะปาให้มันเล็งตรงแก้วแตกตรงนั้นนะครับผมกระจกแตกนะ แล้วมันก็จะมีสายแสงสีเหลืองๆพุ่งลงมามันก็จะการชำระล้าง เท่าคำสาปสีม่วงนะครับผม พลังอบิสนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเปิดเกมขึ้นมาก่อนแล้วยังไงต่อ วิ่งตามผมมาครับผมให้เราไปเก็บ แมงหิ่งห้อยตรงนี้หน่อยนะครับแมงหิ่งห้อยนะเราเปิดกล่องตรงนี้ด้วยนะครับขี้เกียจมาหลายทีนะครับ
A reward on the road.
หลังจากนั้นทุกคนวิ่งมาตรงนี้นะผม ตรงนี้เก็บเหมือนเดิมนะแล้วเราไป วางแมลงอยู่ตรงนี้นะแมลงสีเหลืองตรงนี้นะครับผมตัวหนึ่งนะ หลังจากนั้นเราเก็บอีกตัวหนึ่งมานะผมแล้วเรามาเดินไปเข้าไปด้านขวาผมนะด้านขวามือของตัวละครผมนะเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับผม เดินเข้าไปแบบนี้นะมันจะเป็นการเชื่อมสายแลนนะครับ หลังจากนั้นเราวิ่งไปได้เลยครับผมตามประตูที่มันบอกเลยนะครับ กด V เพื่อนำทาง quest นะมันถึงจะแสดงจุดนำทางนะปีนขึ้นบันไดขึ้นตรงนี้นะครับเปิดกล่องได้นะ
I'll keep this close.
ตรงนี้เนี่ยก็เก็บลูกแก้วแล้วก็โดดลงไปเลยนะครับผมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะมันเป็นทางนะครับผมโดดลงข้างล่างเลยนะครับ ลงข้างล่างครับผม หลังจากนั้นทุกคนวิ่งไปเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจพวกนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนขี่ลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังจากที่ทุกคนขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยทุกคนให้ทุกคนลงไปตรงนี้นะผม ระวังโดนงับหัวขาดนะครับ ตรงนี้นะทุกคนมากดปรับตรงนี้นะครับ1ทีนะ เพื่อให้หุ่นยนต์มันตกลงมานะครับผม ตรงนี้เนี่ยให้เราทุกคนเข้าไปข้างในนะผมเราต้องล่อ skill หมาป่าตรงนั้นให้มันโจมตีตรงท่อบริเวณที่มันมีน้ำสีเหลืองพุ่งออกมานะครับผม แบบนี้นะ มันก็จะเบิดทำ damage ให้หมาป่านะครับผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะบินขึ้นข้างบนนะครับ จุดที่2นะครับ ต้องเป็นท่านี้นะครับถึงจะโดนนะครับ โอเคแบบนี้โดนตุ้ม หลังจากที่หมาป่าขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคนให้ทุกคนเก็บหินปลาใส่บนหัวมันนะครับผมบนหัวมันจะมีน้ำเหลืองๆไหลลงมานะครับผมแบบนี้เลยนะ ปลาใส่นะครับ หลังจากที่คนปลาใส่เนี่ยมาเปิดกล่องเลยนะครับผมแล้วก็มาเปิดใช้งานไอ้ นั่นซะ
Is this an answer from the
ไอ้นั่นอะไรไม่รู้อะ คอมพิวเตอร์อะ ให้ไปตรงที่ quest บอกเลยนะผมเข้าไปข้างลอดประตูตรงนี้ไปนะผม วิ่งไปเลยครับผมประตูตรงนี้มันก็จะเปิดใช้งานให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปตรงปรับลิฟต์นะครับผมเราจะไปชั้น3กันแล้วไปชั้น3กันเลยนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาถึงชั้น3แล้ววิ่งไปตรงตาม quest ที่มันบอกเลยนะครับผม เปิดใช้งานประตูครับผมแล้วก็เข้าไปข้างในนะตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่ากำจัดมอนนะครับผมให้เราเลือกกำจัดมอนเลยนะไม่ต้องกลัว quest ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตอนแรกเนี่ยทุกคนเก็บดอกไม้ด้านขวาไปยิงพลังใส่ ดอกไม้ตรงนั้นก่อนนะครับผม เพื่อการชาร์จพลังนะแล้วก็ดอกต้นไม้ด้านซ้ายนะเพื่อให้มันกางโล่นะครับ หลังจากนั้นทุกคนดูด ตรงนี้ขึ้นมาครับผมพลังนะให้เรากดคลิกขวาค้างไว้นะครับผม หลังจากมันยิงพลังมาเนี่ยให้เรากดโล่ขึ้นมานะครับผมโล่ทองคลิกขวานะครับ มันยิงพลังใกล้มาถึงเราปุ๊บมันส่องสว่างแล้วเราปล่อยมือนะครับผมมันจะเป็นการสะท้อนการโจมตีนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดูนะใกล้ถึงเราแล้วส่องสว่างปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยนะครับเวลาตอนที่มันส่องสว่างวาบทีหนึ่งปล่อยเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเราจะชนะนะ พอมาถึงตรงนี้เคสเราก็จะได้นาฬิกามานะผมนาฬิกาสีม่วงนะครับเรือนหนึ่งนะ นาฬิกาแบบนี้เลยเราจะเอาไป ส่งมอบใน quest นะครับผมที่เรารวบรวมหน้ากาก artifact พวกนี้ให้มันครบเซตนะ เราได้มาอีก1ชิ้นนะครับผมเป็น4ชิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นทุกคนไปเปิดกล่องแล้วก็ตาม quest ไปต่อครับผม มันจะมี quest ต่อนะครับให้เราเล่น quest นี้ต่อนะครับเล่น quest นี้แป๊บเดียวเองนะครับได้อีก40 Primogem นะครับ เหลือๆนะครับ
A reward on the road.
Taking shelter and listening to the rain cleanse the earth makes me feel safe. Like being home.
Still got it!
Wind, moons converge. Commit it to memory.
Oh, heads up! Hi! Yeah!
Hmm.